ไงจ๊ะแม่หนูทั้งหลาย <laughs> ดูนี่ อะไรอ่ะ อยากจะได้ของโชคดีไหมหนู นี่คือเศษปาท่องโก๋ของคนที่โชคดีสุดๆฮะมนุษย์ป้าทำอะไรอ่ะอี <laughs> เบอร์เกอร์น่ากินสุดๆเลย จะกินเลยนะยุยนี่เธอกินอะไรของเธอเนี่ย อร่อยฮะเต็มเสื้อเลยพนักงาน โอ้ขออภัยครับนี่ฮะของสมนาคุณ แล้วนี่ก็เสื้อชุดใหม่ล่าสุดจากคอลเลคชันชาแนลอ๋อได้งั้นฉันจัดเลย <laughs> นี่คุณพนักงานดูสิเบอร์เกอร์เนี่ยเปื้อนเต็มเสื้อฉันหมดเลยนี่คุณหลอกเราไม่ได้หรอกจะมากินของฟรีละสิทีเนี้ยแบบนี้เรามีหลักฐานเต็มๆอันนี้โธ่เอ้ยสวยชะมัด มาจะเข้ามาเลยถ่ายรูปกันนะครับ แม่เธอนี่หน้าตาดีจริงๆเลยนะ งั้นก็เปิดพัดลมหน่อย ถ่ายแล้วนะครับ Excellent มาก โอ้โหเหมือนซุปเปอร์โมเดลเลยนะเนี่ยดีมากจ้ะ เอาละเปลี่ยนคนอียายสกปรกสกโครกอะไรคะฉันก็สะอาดแล้วนี่ไง งั้นก็เปิดเฮอริเคนเลยแล้วกันเนอะ พายุเข้าอุ๊ยทำไมภาพจะเป็นแบบนี้นี่คุณถ่ายรูปให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย เรนโบว์แซนด์วิชแบบนี้สิใช่เลย อ๋องั้นเหรอ โดนได้หน่อย <gasps> ไม่เป็นไรละเสื้อฉันน่ะจะได้กลายเป็นของสุดหรู โอ้โหเธอเสื้ออะไรอ่ะเฮ้ยนั่นเดพวกเราอยากได้อ่ะวู้ โอ้ยเสื้อสวยมาก อ๋ออย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอฉันลองบ้าง เจ็บหน้าเลย <laughs> เธอตลกอ่ะ <laughs> สวยจริงๆ มาเล่นเกมกันเลยดีกว่าโอเค อ๋อฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วไก่ไงใช่ไก่ บั่นไส้ตาฉันบ้างละ นี่หลบไปสิเอาล่ะพวกเธอจับตาดูฉันได้ดีนะเข้าใจปะ นี่แบบนี้ ถ่ายเลยสิถ่ายเลย หมูมั้งใช่เปล่าไม่ งั้นดูให้ดีจับตาดูดีๆสิ อ๋อฉันรู้แล้วแก อะไรอะคิดไม่ออกเลย นี่ไงตัวจริงมาเลย นี่เธอนินทาฉันเหรอ แบบนี้ได้ขำกันทั้งห้องแน่เลย คอยดูนะ ดื่มน้ำหน่อยดีกว่า อ้าว เฮ้ย ทำไมมันไม่พุ่งล่ะเหรอ โอ้เต็มหน้าเลยโอ้ ไม่ ความสวย เฮ้ย เอาละจ้ะครูจะเก็บคะแนน20มาตอบหน้ากระดานกันใครจะตอบจ๊ะผมหนูค่ะหนู เฮ้ยหนูจนได้อะ เฮ้ยเลอะหมดเลยอะโอ้โหเธอเก่งมาก <laughs> ขอบคุณเศษปลาทั้งโข <laughs> หนูจะตอบให้ถูกทุกข้อเลยค่ะอาจารย์ เขียนตรงไหนดีนะ ข้างหลัง <laughs> ทำไมไม่ได้ <laughs> นี่เธอโดนหัวฉันแล้วเนี่ย อาจุ๋ย ขอโทษค่ะอาจารย์ ขอให้โชคดีนะวันนี้ เอาละครับเลขที่ออก11ครับ yes ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยแค่เลขเดียว นะขอให้ถูกขอให้ถูกขอให้สามเถอะ เย้ เย้ถูกหวยสักที ครูคะหนูถูกหวยนี่แน่ หนูรวยแล้ว อะไรนะครับโอ้เหรอ ไม่จริงนะ โอ้ถ้างั้นฉันก็ถูกนะสิ yes เอ้ยใหญ่นี่สวยตายแหละ ฉันต่างหากที่สวย เอาละกรีดอายไลเนอร์แค่นี้ว้าวว้าว ว้าวนี่พวกแกมาจากไหนกันเนี่ยโอ้โหกรีดอายไลเนอร์แบบนี้สวยจังเลยอะ ดูหน้าฉันว้าว เฮ้ยข้าวที่โรงอาหารข้าจะได้ตายเถอะโอ้ยฉันรู้แล้ว <laughs> แบบนี้กินให้หมดเลย โอ้แม่เจ้าเข้าโอ๊ตแจกหวย และหนูก็ได้เป็นผู้โชคดีถูกรางวัลโรงเรียนของเรานะจ๊ะยินดีด้วยนะครับ ฮะ ฉันเองก็ถูก ยืย รางวัลเป็นโอ๊ตกินทั้งปีเลยเหรอเนี่ย พิซซ่าน่ากินจังเลยอ่ะ อร่อย เฮ้ยฉันเองก็อยากกินเหมือนกันเนอะ พิซซ่าจื๋ย หน้าชีสของฉันเต็มกล่องเลย ดูสิอันเนี้ยเขาไม่ได้เรียกความโชคดีแต่เขาเรียกว่าเทคนิคคนโชคดีอย่างเธอน่ะลองมากิน M&M สิ ฮะไม่เห็นได้เลยอะแม่เธอมันก็ไม่เห็นยากเลยนี่ดูนี่นะโอ้โห3 อันรวด <laughs> ทำได้เปล่า นี่เธอจ๋าไปดูหนังกันนะ ได้สิยุยเธอ โอ้ยฉันแปลงโฉมเฉยเลย ไงจ๊ะไปดูหนังกันนะ ปาท่องโก๋จ๋าขอให้ได้คะแนนดีๆ เฮ้ยปาท่องโก๋เหรอ งั้นฉันขอให้โชคดีอ้าว ทำไมไม่เห็นโชคดีเลยอ่ะปาท่องโก๋ปาท่องโก๋โอ๊ยเจ็บเฮ้ยปาท่องโก๋ มีคนเขียนบอกรักเรานี่เธอโทษทีโทษทีส่งผิดอ่ะเฮ้ยฉันหมั่นไส้ อะไรนะขอดูหน่อยนะ <laughs> บอกรักกันขนาดนี้เลยเหรอ รอตั้งนานได้เวลากินขนมแล้วอ้าวแล้วอีกอันไปไหนอะ นี่เธอฉันได้3 อันเฉยเลย อ้าว ยังไม่ถึงครึ่งอันเลยอะ โอ๊ย ให้เขาเหรอเดี๋ยวจะเดี๋ยวให้รางวัลเขาก่อน ได้เลย โอ้ยให้ขอบใจนะ ฮะเฮ้ยคิดว่าตลกใช่ไหม อ๋อคนที่แอบชอบฉันเนี่ยโรแมนติกจังเลย อ๋อเหรอจ๊ะกุหลาบอันเดียวจะสู้ช่อดอกไม้ได้ไง เพิ่งรู้ว่าตัวเองแพ้ดอกไม้ อ๋อเสียดายจังเลย อะไรอ่ะชีวิตนี้ไม่แฟร์เลย ช่างเหอะกินคัพเค้กดีกว่า นี่เธอกินคัพเค้กได้มุมมามากเลยอ่ะ <laughs> ขอโทษนะ เย้ ได้สักขอ เฮ้ยฉันเองก็อยากจะโชคดีมั่ง <gasps> ปาท่องโก๋เอามานี่ งั้นเอาค็อกเทลไปเลย yes ปาท่องโก๋เป็นของฉันแล้ว ใช่ความโชคดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับปาท่องโก๋หรอกนะ